ที่นี่ไหนถนนเลขสิบนี่ไงครับเออไม่ได้ไกลไกลอะไรเลย ไหนวะเนี่ยมีผึ้งนะครับมีใคร คนจับผึ้ง ฉันคือ เอาเอาเอาโอเคครับให้น้ำผึ้งนะครับ โอ้ถนนเลขสิบนะครับเออเดี๋ยวเราไปเช็คที่วิกิกันเลยนะครับ
ยอมตายให้ดินกลบหน้า ดีกว่าอยู่อย่างเสียศักดิ์ศรี
เออมีฮอปปิบไม่น่าสนใจตัวนี้คือหมูที่ถูกลืมนะครับ <laughs> ไม่เคยมีคนใช้มัน ไอหมา กาดี้เออตัวนี้โหดนะครับ ไอ ชิเมโกะนี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คิคิซันก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้ก็ดีนะอันนี้ก็ดีนะสไตล์นะครับ Flower Patch For e t ร่างสองมันน่าเกลียดไม่ชอบ แต่คนอาจจะบอกว่าสวยแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ อืมไม่ค่อยมีตัวน่าสนใจนะครับ ไม่มีไม่มีเลยไม่มีตัวที่ผมสนใจเลยนะครับ พี่เขาบอกว่า ในต้นไม้มันจะมีพวก ดอกไม้นี่มันจะมีนี่ใช่ไหม เอ้ยตกใจ นี่ครับเออนี่อันนี้ตัวพืชนะครับ มาขอจับหน่อยขอจับหน่อยขอจับหน่อย พี่ก็ได้ยินตายครับ ยังไงยังไงก็ตาย เออ ฝากลูกเมียข้าด้วย <coughs> โอเคครับเราเน็ตบอลเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเราไม่จับแล้วกันนะครับเรามีบอลน้อยนะครับ ไม่ยังไม่เจอโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ ต้องเดินทางยาวนะครับจนกว่าจะเจอโปเกมอนเซ็นเตอร์อีกทีนึงก็นานนะครับเดี๋ยวผมไปฮิวแป๊บแล้วกันโอเคครับมาต่อเลยนะครับเมื่อกี้มันก็ได้ไป อ่าที่ไหนวะ ไปสู้ไปไป อุ้ย ได้ทดสอบเลยไอ้ได้นี่นะครับ ได้ไปอ่าฮิวมาแล้วนะครับเออได้ไปฮิว <coughs> ตรงนี้มันไม่มีอะไรอ่ะ หรือมันมี มันมีแต่ผมมองไม่เออเจอเดี๋ยวเดี๋ยวตัดคลิปตัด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  โอเคนะครับคลิปเมื่อกี้ก็ มันไม่มีอะไรอะฮะ แม่งหลอกลวงประชาชี โอเค โอเค สองพัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนั่นมัน ออฟโซสนูปด็อก หินมีหินเมกาติดคอเลยนะครับ เรื่องจังเฮ้ย แม่งโดดหนีเลยมาทำไมเนี่ย จะจับซะหน่อย เฮ้ยทำอะไรเนี่ยฮะ หืม บอกว่ามันคือโปเกมอนที่ ชื่อว่าแอปโซแอปโซแอปโซคือโปเกมอน อ่าปริศนาอะไรอย่างนะครับ บอกว่าโปเกมอนมันคือมันคือโปเกมอนแห่งภัยพิบัตินะมันจะเตือนว่าถ้าเกิดมาแปลว่ามีภัยพิบัติเกิดขึ้นโอ้ไม่นะ แม่งแย่เออไปเกลียดแอปโซแอปโซน่ารัก ก็ระวังมันโดนมันโจมตีนะ อืม โอเคเรานี่คือเราสิบแล้วต่อไปก็คือ คากูน่าไมเป็นถ้ำนะครับ ถ้ำที่มันคือถ้ำที่ขึ้นบนเขามั้ง ก็ระวังซูแบทแล้วก็วูแบทด้วยนะแบทอูแบท แล้วก็ <laughs> ระวังซูแบทแล้วก็วูแบทแล้วก็อูแล้วก็อูแบทด้วยนะ <laughs> แล้วก็แบบไอไอแบทไออูแบทอื่นๆนะครับ ฉันไม่รู้มันคืออะไรมั้ง โอเคเราไปที่เหมืองกันนะครับก็ระวัง ให้ดีระวังซูแบทนะ อูแบท แม่ง แต่แต่ผมผมชอบอ่ะผมชอบแอปโซอ่ะ นี่คือใครผมไปโดของในบ้านได้ไหม ผมโดของเขานะผมโดแม็กดิเฟลเข้ามานะครับผมก็จะเดินหนีไปนะครับ โอ้ยติดติด เต็นนี้น่าอยู่ เนี่ยฉันเนี่ยเก็บของไว้ในหมู่บ้านเนี่ยแอบเมียอยู่อ่ะ ไม่รู้ว่าเมียจะรู้รู้หรือเปล่าฉันแอบซื้อยากันยุงมา อืมฉันเนี่ยตั้งเข้มมานานฉันชอบที่นี่มากเลยนะฉันซื้อยากันยุงเก็บไว้ในเต็นท์เนี่ย เพื่อที่จะอะไรกันตกลงอะไรกันแน่วะในเรื่องช่างมันแล้วกัน เขาบอกเขาเขาน่าจะพูดประมาณว่าฉันฉันอ้าวไปตัดคลิป เอ้ยลืมพูด ทำไมคนถึงไม่มีตา โอเคเป็นทางต่อไปจะเป็นสถานที่จะไปสู่อ่า อ๋อนี่คือ คืออะไรคือทางรถไฟ คือทางรถไฟแล้วเราไม่เราไม่คุยกับคนข้างบนเออช่างมันแล้วกัน นี่ที่ไหน จะหิวแล้วหรือเปล่าผมอยากได้ที่หิวมากเลยเนี่ยผมรู้สึก รู้สึกป่วย นี่ไม่หิวอ่ะ <coughs> อ๋อเขาบอกว่ามี มีมีกังหันอยู่บนบ้านเขานะครับ นี่อะไรเนี่ยพุ่มไม้แล้วทำไมเอ้ยใครวะ ใครวะ ห้ามหน่อย ให้ ใครพิมพ์หำน้อยวะ แล้วพิมพ์แชทยังไงวะ อ๋อนี้ ให้ ให้โอเคครับเราไปหา เราไป มันปีนบ้านคืออะไร แล้วพิมพ์หำน้อยนี่คืออะไรหำน้อย นี่โรงเก็บเบียร์ มันไม่มีที่ฮิวจริงๆเด็ จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดเพียงแปดครั้งดึงเก้าซะที่ไหน อืมแม่ง เขาเรียกไร้ใจแต่จะให้ทำไงฮิวแป๊บโอเคเราไปต่อเลยดีกว่านะครับโอเค มา ไปกันต่อดีกว่าเมื่อกี้ไปฮิวมาแล้วครับ แถวนี้นี่มันยาวมากนะครับ quest ยาวไม่มีที่ฮิวให้ด้วยนะครับไปเราไปที่ถ้ำอูแบทอูแบทอูแบท อูแบทอูแบทอูแบทแบทเฮ้ย คลาสกุนัสไมลุงลุงมีได้ปะ ระวังหลงนะจ๊ะหนู ไม่หลงหรอกลุง ผมเล่นโปเกมอนเป็นสิบสิบปีแล้วผมเคยหลงปะล่ะโอ้โหแม่ง ตรงนี้แม่งไม่ใช่ทางไปต่อเชื่อผมดิ นั่นไงผมว่าแล้ว ผมบอกแล้วมันไม่ใช่ทางไปต่อ ทางนี้ต้องขึ้นไปครับเชื่อผมดิเอ้ยเจอเลยซูแบทปะ เฮ้ยวูแบทโอ้โหวูแบท โอ้วูแบทไม่ไม่อยากได้ ไม่อยากได้อยู่ดี ป่าเราไปเดินทางต่อดีกว่านะครับขึ้นไปข้างบนนะครับ อูแบท อุ้ยเมื่อกี้คืออะไร เฮ้ย โอ้อิชิสปุเตะนะครับชิสปุเตะเฟยมาเตะอะไร อิชิเดะ ผมยังไม่มีโปเกมอนธาตุดินเลยแต่ผมอยากได้แบบอยากได้กาเบียสอะนะครับ แต่เขาบอกว่าจะมาใน patch หน้านะครับ patch นี้ยังไม่มีกาเบียสให้จับนะครับ ก็ทำใจนะยิมไปยิมยิม เป็นยิมธาตุ บินโอ้โหไม่มีตัวชนะธาตุบินเลยเราต้องหาแล้วนะครับ อืมโอ้ยโอ้ยเจออะไรวะ บูแบทอีกแล้วนะครับ <coughs> บูบูแบทบอย ตรงนี้เลยวะ ไม่มีอะไรนะครับ ผมว่าผมหลงแล้วแหละ ผมไม่หลงทำไมผมหลงแล้วแหละ เฮ้ยมีมีเทรนเนอร์นะครับ ล็อกเกนโรล่า คล้ายๆอะเซโรล่าไม่ใช่ล็อกเกนโรล่าอาจับไปแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าผมชอบนะครับล็อกบาร์อือหือบินเลยครับ เพราะมันแต่ละตัวนี่แม่ง เปลี่ยนแล้วต้องเอาไอเนี่ยขึ้นมาแทนนะครับ ไอแพ้หินคูณสี่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุ แมลงบินแพ้หินคูณสี่ไฟบินแพ้หินคูณสี่ นะครับอืมแม่งแย่มากเฮ้ยแล้วตีมันตายทำไมวะจะจับนี่ว่า ผมลืมผมลืม ทารอนเฟรมเก็บเก็บไปเลยเราต้องเวลออมไนท์แล้วครับ เจอลุงนะครับฆ่า โอเคนะครับเราชนะลุงได้โดยง่ายได้ได้ ล็อกโอเคเลยล็อกกิโลล่ามามา ล็อกกิโลล่าใช่ไหมมา Sturdy โอเค Stur เห็นบอกแล้วมัน Sturdy นะครับ Sturdy คือมันจะ มันจะเลื่อนเหลือหนึ่งนะมันจะไม่โดนตีตายในครั้งเดียวนะครับ โอเคเรามีพิมพ์พิมพ์เมี่ยมบอมนี่มันต้องชอบบอลแบบ บอลสวยๆสีขาวๆอึก อึก อิชิอือนั่นแหละนะครับ โอเคล็อกกิโลล่านะ แต่ผมไม่ใช้หรอกนะผม เก็บไว้นะครับ ตั้งชื่อว่า อาเซโลล่า เอสโลล่าก็ได้นะครับ ผมจะเรียกอาเซอ่ะเออแม่ง ตรงนี้มีทางเดินนะครับอุ้ยเจออะไรอีก เฮ้ยเมนดิชาย ทำ ไม่ได้ใช่อ่ะแต่ผมมีตัว ผมมีนี่แล้วผมมีอ่าผมมีหอยแมนอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นไม่ใช้นะครับ ผมมีผมจะใช้ ถ้าเกิดสังเกตดีๆอ่ะในภาคที่ผมไม่ได้ ไม่ได้แบบโอ้เจอแล้วเหรอ เฮ้ยอีมาร์ค โอเคคือถ้าสังเกตแต่ละภาคก็จะเห็นว่าผมเนี่ย จะจะไม่นี่เลยนะครับ คือในในทีมเนี่ยถ้าเกิดผมแบบ ผมไม่ได้เล่นนัสล็อกหรืออะไรเนี่ยจะมีต่อท่าต่อสู้หนึ่งตัวในทีมนะครับ เออสังเกตดูนะสังเกตดู สังเกตดูสังเกตเพราะผมเป็นคนที่ ผมชอบท่าต่อสู้นะครับเป็นท่าที่ ผมชอบครับ <laughs> ผมชอบมันนักสู้อะเลยเท่ดีนะครับเออผมชอบผมชอบนะครับ ในพิกเซมอนก็มีนะครับผมเลี้ยงอ่า ไอเอลูเอเลดนะคือหอยแมนนั่นแหละครับซึ่งมันซ้ำนะผมไม่ค่อยอยากใช้ในภาคนี้เท่าไหร่นะแต่ว่า นั่นสิ <laughs> ทำไมถึงใช้ เฮ้ยทางออก ง่ายอยู่บอกเลยง่ายๆว่า ช่อในถ้ำนี้มีดิกด้าเลยนะครับ ผมผมไม่ใช้ครับผม ผมอยากได้อาโรล่าฟอร์มอาโรล่าฟอร์มแม่งหล่อเฟี้ยวอะ ปาออก ออกจากเหมืองได้แล้วนะครับ นอนรอ มาถึงที่คากูน่าคลิฟเฮ้ย หน้าผาคากูน่า ตกไปจะตายปะวะ ตกไปจะตายฮิวก่อน ฮิวแป๊บ โอเคครับ เราจะลอง เอ้ย โดดไม่ได้ แม่งนี่กูจะโดดได้ save ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวลืม save นะครับ แม่งไกลเลยเนี่ย อยากโดดอะ อยากโดด เฮ้ย คาคูน่าคลิฟ มีตัวอะไรให้จับ เฮ้ย เยสเค มีบาร์กอนด้วยนะครับ คาคูน่าคลิฟนะครับ แล้วก็ผมชอบตัวนี้ นี่ ไกเกอร์ แม่ ตัวดีๆก็มี อันนี้ วัลลาบี้ เออ ตัวนี้ก็ดีนะครับ เป็นตัวที่หลายๆคนเมินนะครับ ซึ่งผมก็ว่าผมอยากจะเมินเหมือนกันนะครับ วัลลาบี้ โอเค แต่ผมมีตัวธาตุท่านน้ำแล้วนะครับ อ่ะ หนีท่านเฉย ผมมีตัวธาตุบินแล้วก็ไม่อยากใช้วัลลาบี้นะครับ ไกลก้าก็ อืม ยังไม่ใช้เลยกันนะครับ เพราะผมใช้บ่อยแล้วไกลก้าเนี่ย ใช้บ่อยมากนะครับ เป็นตัวที่มันผมชอบนะ แล้วก็มีหลาย มีหลายๆภาค ได้รับพันสี่บาทนะครับ โอเค ป่าเราไปกันต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ผมลืมตัดนี่มา เออ ช่างมัน ไม่ตัดก็ไม่ตัด เรากระโดดข้ามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาสู้ที่หลัง เฮ้ย มันที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ช่างสวยงามเหลือเกิน ผมว่ามันต้องไปที่เกิดเทพแน่ๆเลยครับเนี่ย ชัดเลย ต้องไปเชมินแน่ๆครับ ผมเดา มันชัดแต่มันชัดครับ ดอกไม้ต้องเชมินแน่ๆ เราจะหลบเทรนเนอร์ไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตีหลังนะครับ ไอ้หน้าผานี่มันมีอะไรหรือเปล่าครับ หรือมันมีแค่มอนให้ตีเฉยๆ เนี่ยคนให้ตี ตีไปเลยแล้วกันคนนี้นะครับ ได้ตังค์โคตรน้อยเลยแล้วมันโคตรเก่ง แม่งแย่มาก ไม่มีอะไรเออมีว่ะ เดี๋ยวไปฮิวก่อนแล้วกันนะครับ อืม นึกว่าจะไม่มีอะไรซะอีก โอเค เทรนเนอร์สองคนนี้เดี๋ยวค่อยมาสู้ที่หลังแล้วกันนะครับ ที่หลังนี่มันวันไหน ที่ที่หลังไหนวะ ก็เดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมมาฮิวก่อนแล้วกันนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปซื้อนี่ด้วย ซื้อพวกแม็กลีเฟลอะไรอย่างงี้มั้งครับ ต้องปีนปีนปีนร้านทำไม อืม refill max refill เจ็ดร้อยซื้อมันรัว โอ้สัก อ่าสัก เอาสักสามสิบอันมาสามสิบเอ็ดเลยมา เออ close สองพันเจ็ดก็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 ไม่ได้ไม่ไม่ทำไมทำไมซื้อไม่ได้ เรามีต้องห้าหมื่นไหมเนี่ย เนี่ย โอเคเอองง แต่ผมว่าเดี๋ยวมันต้องใช้เงินเยอะๆในอนาคตแน่นอนเลยครับเขาบอกหินเมกาก็ต้องใช้เงินนะครับ เราเราซื้อรัวๆเราเราคนคนคน คนคนคนนะครับ มันฉีดแม่งเลยตรงนี้นะครับ เราฉีดมันเลยนะครับฉีดเลยนะครับ โอเคครับ ฉีดมันตรงนี้นะบัดนี้ตอนนี้เลย ตอนนี้เลยด้วยนะ โอเคครับที่เราไม่เจอมอนนะจะสบายจิตอกสบายใจไปอีกนานเท่านานนะครับ พอเราเข้าที่นี่ใหม่นะครับ มันโหลดเลยวะเนี่ยรอนอนรอโอเคนะเรามาถึงที่ไหนก็ไม่รู้เลยนะครับ ป่ะเราเป็นอู้นักสู้นักสู้ พันข้าวเหนียวปะเนี่ย เจอจนได้ สคริปต์ข้ามข้ามข้าม โอเคครับ หลังจากเราตบไอ้ไอ้นี่เสร็จแล้วนะเราก็เดินทางกันต่อนะครับ ใครวะเนี่ยตีแล้วเหรอ เบื่อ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  สคริปต์ โอเคเราเดินทางกันต่อนะเมื่อกี้ไปตีคนนั้นมาแล้ว อันนี้มันไปไหนวะ รีบถึงทางออกเอ้ย บันได บันไดนี้ต้องใช่แน่ๆนี่ไงทางรถไฟนะครับ ทางไหนวะ ทางนี้แล้วกัน มันต้องเราต้องไปที่ยอดเขาใช่ไหมครับ ใช่แน่ๆครับแล้วไม่เจอมอนวะ โอ้อันนี้ตุ่นเหล็กนะครับของภาค ของภาคเจนห้านะครับตัวที่ฮิตมากในเจนห้านะครับ นะแต่ว่าเจนหกก็หายนะครับ ตัดคลิป โอเคนะครับหลังจากที่เราชนะแล้วนะครับก็ว่าโปเกมอนนี่เราตายไป สองตัวนะผมเวลหลอดยูรี่อยู่นะครับโอเคเราเปลี่ยนเวลหอยแมนบ้างดีกว่านะครับ ให้เวลมันเท่าๆกันนะตอนนี้เวลก็ยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบโอเคเราไปทางนั้นเลยดีกว่า แสงสว่างนะครับ เดินทางไปตามแสงสว่างเจอแล้วเหรอ โอเคเวลเวลมันเยอะกว่าเรานะครับ เวลมันยี่สิบเอ็ดแต่เราเวลยี่สิบเองนะครับ หอยแมน โอ้ยเจออีกแล้วเหรอ มาเพื่ออะไรวะเนี่ย มาเพื่ออะไร ใช้เพื่ออะไรเนี่ยไอ้ refill เนี่ย เจอคีย์ที่ผมเปลี่ยนตัวนำแล้วเนี่ย เออโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนตัวนำ <laughs> มันจะฉีด refill ทำไมจะเจอรัวๆ ปึ๊บปึ๊บ ทำเฟรมมา โอเคไป เดินทางต่อ Minecraft สองสองสามแม่งชื่อแม่งโคตร โคตร epic เลยครับแม่งโคตร แม่งเอาไมเอาไอดี <laughs> เอาชื่อ Minecraft มาเล่น Roblox เนี่ยเฮ้ย ทำไม ทำไมถึงลอยได้ เชี่ยเลยเนี่ย <laughs> ผมถึงจะต้องตะโกนว่าเชี่ยเลยเนี่ย refill หมดแล้วไม่ดีถึงเมืองแล้วครับ อ่ะนี่ถึงถึงยอดแล้วใช่ไหมเอนเต้ แท่นบูชาเอนเต้ ยอดแล้วใช่ไหมยอดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ save แป๊บ save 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 ยอดมันโคตรสวย โอเคนะครับอยากรู้ว่ายอดในที่นี้จะเป็นยังมันจะมีอะไรซ่อนอยู่นะครับ สวยงามมากเจอกันใหม่ part หน้าครับ bye แจนอินอี ไม่ไม่ยังไม่จบครับ ผมขอไปดูก่อนว่ามันถูกหรือเปล่าเนี่ยมันใช่ทางที่เขาให้มาหรือเปล่า มันคือที่ไหน เอนเต้นะครับ เป็นโปเกมอนที่เป็นตำนานที่ดีใช่ไหมล่ะ เจอมอนอะไรโอ้โหสเปโร่ แม่ง โคตรโหด ไปเราไปลงโอ้โหไปที่โอ้โหแม่ง สวยงามตราการตา โอ้ใช่นะตาม quest ดูสิพวกเราอยู่หมดแล้วนี่เรานี่คือเรือลอยฟ้า มันรู้ใช่ไหมว่าอยู่ไหนนี่ทำไมถึงรู้วะ มันคือ โอ้คือดินแดนที่ยิ่งใหญ่ที่ลอยบนฟ้า เช็ดเข้ความฝันเลยอ่ะแม่ง the best best city ever โอ้ยิมอยู่ที่นั่นนะ โอเค วันนั้นยิมชื่ออะไรที่อย่างนั้นลืมอ่าน โอเค แล้วก็มีน่าจะเป็นช็อปใหญ่ๆนะครับ โอเค โอเคเขาบอกว่าเจอราร์ดเนี่ย น่าจะช่วยพ่อแม่นายได้นะบอเลตโอนิชัง อย่าทำให้เวลาเสียไปเลย เอาช่างไปเลยโอเค แม่งช่างแม่งทรงผมแม่ง what the fuck มาก เยสเคเทซาร์ เรามาถึงแล้วแอนทีสตี้โอ้โคตรสวยเลย ไปไหนดีเขาบอกจะไปที่ ที่สร้างบ้านเหรอ <coughs> มีพวก อ่า เป็น เป็นห้างกลางย่านกลางค้ายิ่งใหญ่นะครับ ไปกันเลย เย้ โอ้โห สูงชิบ แม่ง the best the best city ever เอ็น ที เอ็น City ดี ดี นะครับก็ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงบายแจ้อีเจอกันใน part หน้านะครับ เราจะมาตะลุยเมืองที่โคตรจะยิ่งใหญ่นี้กันครับบายแจ้ อินอีอี